สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ระยะที่ 4 ค่ะ แล้วก็
ตรวจเจอ
ไปตรวจเจอก้อนมะเร็งใหญ่ 30 เซน แล้วก็หลังจากนั้นหมอก็นัดใส่คีโม ก่อนที่จะใส่คีโมดิฉันก็ได้กินยา กาซิเนีย แล้วก็น้ำมังคุด แล้วก็พอไปใส่คีโมก็หยุดกินสักพักหนึ่ง แล้วก็กลับมาจากใส่คีโมก็กินต่ออีก
เดี๋ยวก่อน ครั้งแรกหมอบอกว่า ตรวจวัดค่าของมะเร็งอะเท่าไหร่
ครั้งแรกที่ไปใส่คีโมครั้งแรก หมอตรวจวัดค่ามะเร็งได้ 404 440
หลังจาก
แล้วหลังจากกินยานี้ หลังจากกินยานี้ไปแล้วก็ครั้งที่สองก็หมอนัดไปใส่คีโมอีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่สองแล้วก็ไปตรวจค่ามะเร็งอีก ไปวัดค่ามะเร็งอีก ปรากฏว่าค่ามะเร็งเหลือ 72 จาก 440 มาเหลือ 72
มันดีขึ้นใช่ไหมที่ท้องโต
ดีขึ้นเยอะ
จากท้องโตบวมเหมือนคนท้อง 9 เดือน
ท้องก็เริ่มแฟบ ท้องมันเริ่มหายโต มันเริ่มแฟบลง
อาการเป็นยังไงเริ่มแรกเขาบอกว่าเป็นอะไร
อาการเริ่มแรกท้องโตมาก ท้องโตแล้วก็
บอกเป็นมะเร็งตรงจุดไหน
เป็นมะเร็งที่รังไข่
เริ่มแรก
รังไข่เขาบอกว่าด้านขวานี่แหละ รังไข่ด้านขวา แล้วก็ท้องใหญ่มาเรื่อยๆ ท้องใหญ่เร็วมาก หายใจไม่สะดวกเพราะว่าในท้องเต็มไปด้วยน้ำ
คือมันบล็อกทุกส่วนเลย มันบล็อกน้ำ บล็อกอาหาร
ตอนที่ท้องโตอะ ถ่ายก็ไม่ออก เยี่ยวก็ไม่ออก ไปให้หมอตรวจแล้วหมอก็เจาะเอาน้ำออกหลายรอบ พอไปใส่คีโม หลังจากใส่คีโมแล้วก็มากินยานี้ กินยานี้แล้วก็ท้องก็ไม่โตอีก ตอนนี้หมอนัด หมอกำลังนัดไปใส่ครั้งที่สาม แต่ยังไม่ถึงวันที่ ยังไม่ได้ไปใส่ ก็กินยากาซิเนียกับน้ำมังคุดไปเรื่อยๆ ก่อน เดี๋ยวคอยดูว่าไปใส่คีโมครั้งที่สาม มันจะเหลือค่ามะเร็งเท่าไหร่
แล้วก็ติดตามดู ขอบคุณมากค่ะ
มันขอบคุณ